ตัวนี้
ครับลงอันนี้บ่นี่
ลงลงก็ได้แล้วก็ไปนั่งตัวนี้ด้วยนี่
ทางเดียวกัน
จริงๆ ตอนนั้นอะพอมาเริ่มสังเกตก็รู้สึกว่าพี่เขาจะแบบเออเหมือนไปทำงานต่างจังหวัดมาก็จะมีการซื้อขนมมาฝากบ้าง
จนเรามีโอกาสได้ไปพายเรือคายักแล้วก็เขาเริ่มถามว่านี่พี่จีบหนูเหรอ แล้วก็ตอบไป ใช่
แต่ตอนนั้นคือมันก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจีบอะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเงียบไปสักพักหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ตอบ ตอนนั้นก็เลยเออไปนิดนึงอะเหมือนใช้ความคิดว่าแบบเออเอาไงดีวะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบคาดหวังตั้งแต่แรกว่าเขาจะจีบเราอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบเออเขาก็น่ารักดี ก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบรู้สึกให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอองั้นก็ลองดูค่ะ ตอนที่เขาขอเป็นแฟนนะคะ ตอนนั้นไปเที่ยวทะเลด้วยกัน ก็เหมือนเดิมเลยพายเรืออยู่ แล้วพี่เขาก็ขอเป็นแฟน ตอนนั้นก็ความรู้สึกเหมือนเดิมเลยคือแบบก็ยังอึ้งอยู่เหมือนเดิมว่า
บนเวทีแล้วนะคะเอ่ออยากจะให้คู่บ่าวสาวพูดอะไรสักเล็กน้อยว่ารู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นบ้างหรือเปล่า ก่อนจะมาถึงวันนี้ค่ะ
ก็ครั้งแรกครับก็ตื่นเต้นมาก
ครั้งแรก
ก็ไม่คิดจะมีครั้งต่อไปครับ
ค่ะ
อย่าเคยเล็กเด้ออย่าเคยเล็กเด้อ
ขอบคุณ
ด้วย แล้วดีกว่าผมด้วย ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
ขอคนที่กินเร็วที่สุดนะครับ อย่าให้โดนเครื่องเสียงพอถ้าจะอ้วก
มีผู้ร่วมแข่งขันอีกท่านหนึ่งค่ะ
มึงก็ฟับยาเทออกก่อนเป็นหยังดี
ขอบริษัทตัวย่อตัวโอครับ
ไม่แต่เขาไม่ได้กินอย่างนี้กินแล้ว
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกนะครับอย่าเพิ่งยก มันจะยาว
จะมาเอามั่วเอาเอายังเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครหมดก่อนให้เทลงนะครับ ไม่ใช่เทลงเลย ยังไม่หมดเทลงเลยไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็รู้ขอขอกรรมการเฮ้ยกรรมการพูดถึงขอกรรมการกรรมการดูด้วยใครหมดก่อน
ว่าเทคได้ไหม
สูบทองยังว่าได้หรอ
ปอดสูงนี่เข่ง
สูบทองยังว่าทำอะไร
บอกกับมันหวยครบนะบอกเข่งมันนี่เอามาหักที่ไหนมั้งนะ
แต่มันพุ่งกันมันอยู่ไม่อ่ะเนี่ย
ค่ะ พร้อมแล้วนะคะโอเค สองสามเริ่มค่ะ รวดเดียวหมดนะคะรวดเดียวหมดนะคะรวดเดียวหมดนะคะ ห้ามพักนะคะ
เข่งวางเข่งวาง
พักค่ะ อันนี้พักคนนี้พักคนนี้พัก
บอกเข่งบอกเข่งอีหลีบอกเข่งอีหลี บอกเข่งอีหลีว่าแล้ว ว่าแล้ว
นี่เสื้อสีน้ำตาลได้ไปนะคะ
แต่เขาเนี่ยกลุ่มใหญ่มากเนี่ย
ถึงแล้ว
มากเลย สิบปี
มาทั้งหมดไม่ดอกเลย
อยากให้เธอ อยู่เคียงข้างฉัน
พี่เสกไหม
มีทุกคืนวัน ฉันตลอดไป บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้สักทีข้างข้างหูให้หวานแทบขาดใจ แค่บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิจนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน Ooh yeah อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ให้ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจะล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง วิววิว และเธอ ฉันรักเธอ
เออส่งเสียงหน่อยค่ะ
ผมมาหลายคนกับสนุกที่เพื่อนบ้านแต่แฟนยังนึกลำคาญก็เลยใส่ใจที่มายืนรอที่ข้างรั้วเลยเพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในจนเข้าไปดูเขาอยู่หรือเปล่าจะได้ยินมาเอาให้รีบบอกมาไวๆน้องสาวชาดูมาให้พี่ด้วยและปล่อยให้หมามันกัด ขาขาขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวงงแงงอีแดงเขาดีพี่เลยเอาไม้ไปแย่
สาวสวยจินนี่จ้ะจินนี่จ้ะ เฮเลเลวกะเฮเลเลวกะจินนี่ก็ใช่ เป็นความสัมพันธ์ที่ชนแป๊บเดียวปิวเลย เรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยได้ไหมคะ เรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวตรงกลางหน่อยค่ะ ทุกคนทุกคน อาจมีบางคราวแสงมาบดบังสายตาเธอคำสัญญาเหลือเพียงความเมื่อเธอ
เปิดมองอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารโอ้พี่สวรรค์เลยนะ
แต่แต่แต่
ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน หมดแล้ว
เรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยได้ไหมคะ เรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวตรงกลางหน่อยค่ะ ทุกคนทุกคน อาจมีบางคราวแสงมาบดบังสายตาเธอคำสัญญาเหลือเพียงความเมื่อเธอ ในราตรีนี้จะกลับมาเหมือนเดิมแววตาของเธอต้องมีเรื่องงดงาม ร้องไปเลยเสียงเพลงด้านหลังด้านหลังขยับมาหน่อยเพลงสุดท้ายแล้วเร็วๆ วันเดือนปีจะคอยมองดู ฉันก็จะมาเป็น moment ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยได้ไหมคะ ส่งลงมาเธอคอยดู เธอในวันใดที่ใจของเธออ่อนแอล้า จะจะกลายฉันวอนขอความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์ได้ดูความสัมพันธ์ที่ส่องมาชมเธอช่วยกัน แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนว่าทุกคนพกโทรศัพท์อยู่ใช่